สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง Red Devil Daily ทุกท่านวันนี้มีข่าวความเคลื่อนไหวของทีมแมนยูอัปเดตล่าสุดช่วงค่ำมารายงานครับเริ่มเลยนะครับ สื่อท้องถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวรายงานเชิงวิจารณ์ว่าการเข้ามามีบทบาทของเซอร์จิมแรดคลิฟฟ์ ในการบริหารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเคยถูกคาดหวังว่าจะนำพาสโมสรไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างอย่างจริงจังนั้นกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักเนื่องจากการตัดสินใจหลายอย่างของสโมสรยังคงสะท้อนความผิดพลาดแบบเดิมในอดีต แม้ฝ่ายบริหารใหม่จะให้คำมั่นว่าจะ ปรับระบบการตัดสินใจให้เป็นมืออาชีพ วางแผนระยะยาว ลดความวุ่นวายภายในสโมสร แต่ในทางปฏิบัติแมนยูยังคงเผชิญปัญหาเดิมเช่น การขาดทิศทางที่ชัดเจน การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โครงสร้างบริหารที่ยังไม่สอดประสานกัน ส่งผลให้ผลงานในสนามและภาพรวมของสโมสรไม่ดีขึ้นอย่างที่แฟนบอลคาดหวัง สื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวรายงานข่าวเชิงพิเศษ Exclusive ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเผชิญความเสี่ยงทางการเงินสูงถึงประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์หากตัดสินใจปลดรูเบน อโมริมออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม สาเหตุหลักมาจากเงื่อนไขในสัญญา Penalty Clause ที่ระบุว่า หากสโมสรยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดจะต้องจ่ายค่าชดเชยจำนวนมากทั้งในส่วนของ ค่าชดเชยให้ตัวผู้จัดการทีม ทีมงานสตาฟโค้ช และภาระทางการเงินอื่นๆที่ผูกไว้ในสัญญาระยะยาว ข่าวชี้ว่าแม้ผลงานของทีมจะยังไม่เป็นไปตามความคาดหวังและมีกระแสกดดัน จากแฟนบอลแต่ฝ่ายบริหารของแมนยูต้องชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบระหว่าง การเปลี่ยนผู้จัดการทีมเพื่อแก้ปัญหาฟอร์มการเล่น กับความเสียหายทางการเงินมหาศาลที่อาจกระทบแผนระยะยาวของสโมสร สื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวรายงานว่าโอลิเวอร์ กลาสเนอร์กุนซือของคริสตัลพาเลสได้จัดทีมในฝัน Dream Starting สิบเอ็ด ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยอิงจากแนวคิดว่าหากยูไนเต็ดสามารถปิดดีลนักเตะได้ครบตามแผนด้วยงบประมาณรวมราว หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ทีมจะมีหน้าตา สิบเอ็ด ตัวจริงอย่างไรกลาสเนอร์เสนอไอเดีย สิบเอ็ด ตัวจริงในอุดมคติของแมนยูไนเต็ด การจัดทีมตั้งอยู่บนเงื่อนไขงบเสริมทัพจำกัดที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ สะท้อนแนวทางการสร้างทีมที่เน้นความคุ้มค่าไม่ฟุ่มเฟือยและตอบโจทย์แทคติกมากกว่าซื้อชื่อดังราคาแพง เป็นมุมมองจากโค้ชพรีเมียร์ลีกที่ถูกจับตาว่าเขามองปัญหาและจุดที่ยูไนเต็ดควรเสริมอย่างไร โดยข่าวนี้เป็นการวิเคราะห์เชิงสมมติ Dream สิบเอ็ด ไม่ใช่การยืนยันการย้ายทีมจริงแต่ช่วยให้แฟนบอลเห็นภาพว่า หากบริหารงบอย่างมีประสิทธิภาพแมนยูไนเต็ดอาจจัดทีมที่แข็งแกร่งได้อย่างไรภายใต้งบจำกัด สื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวรายงานความเห็นเชิงวิเคราะห์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรพิจารณาแต่งตั้งอดีตกุนซือบาร์เซโลนาเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมเพื่อยกระดับทิศทางและสไตล์การเล่นของสโมสรในระยะยาวเป็นบทวิเคราะห์ความคิดเห็นไม่ใช่การประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ ชี้ว่าอดีตกุนซือบาร์เซโลนามีจุดเด่นด้านแทคติกการครองบอลและการพัฒนานักเตะซึ่งอาจเหมาะกับการฟื้นฟูแมนยูไนเต็ด สะท้อนความกังวลต่อผลงานและทิศทางปัจจุบันของทีมจึงเสนอแนวคิดเปลี่ยนผู้นำเพื่อสร้างอัตลักษณ์การเล่นที่ชัดเจน ประเด็นนี้ถูกหยิบยกขึ้นมาถกเถียงในหมู่แฟนบอลและสื่อว่าใครคือคนที่เหมาะสม จะพายูไนเต็ดกลับสู่ความสำเร็จ สรุปคือข่าวนี้เป็นมุมมองเชิงแนะนำจากสื่อว่าแมนยูไนเต็ดควรมองหาอดีตโค้ชบาร์เซโลนามาเป็นทางเลือกในการคุมทีมไม่ใช่ข่าวยืนยันการเจรจาหรือดีลจริง สื่อแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาโอลิเวอร์กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลสเป็นหนึ่งในตัวเลือกผู้สืบทอดตำแหน่งของรูเบน อาโมริมหากเกิดการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งกุนซือในอนาคต ประเด็นสำคัญของข่าว แมนยูไนเต็ดอยู่ในขั้นตอนประเมินรายชื่อกุนซือที่เหมาะสมในระยะยาว โอลิเวอร์กลาสเนอร์ถูกมองว่าเป็นโค้ชที่มีแนวคิดแทคติกชัดเจนมีวินัยเกมรับและทำทีมได้เป็นระบบ ผลงานกับคริสตัลพาเลสทำให้ชื่อของเขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก ข่าวนี้เป็นเพียงการพิจารณาและวิเคราะห์จากสื่อยังไม่มีการเจรจาหรือข้อเสนออย่างเป็นทางการ รูเบน อาโมริมยังคงถูกพูดถึงในฐานะกุนซือที่เกี่ยวข้องกับอนาคตของยูไนเต็ดทำให้สโมสรต้องมีแผนสำรองไว้ล่วงหน้า สื่อแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานถึงสาเหตุที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจปลดรูเบน อาโมริมออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมโดยระบุว่ามีปัจจัยหลักมาจากความขัดแย้งด้านอำนาจภายในสโมสร Power Struggle รวมถึงข้อเรียกร้องใหม่ๆของตัวกุนซือที่ไม่สอดคล้องกับทิศทางของฝ่ายบริหารเกิดความไม่ลงรอยกันระหว่างอาโมริมกับโครงสร้างผู้บริหารของแมนยูไนเต็ด มีการอ้างว่าอาโมริมต้องการอำนาจการตัดสินใจและการควบคุมทีมมากขึ้น ทั้งในเรื่องนักเตะและแนวทางทำทีม ฝ่ายบริหารมองว่าข้อเรียกร้องบางอย่างเกินขอบเขตที่สโมสรยอมรับได้ ความตึงเครียดดังกล่าวส่งผลต่อบรรยากาศภายในทีมและการวางแผนระยะยาว สุดท้ายสโมสรเลือกยุติความร่วมมือเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจบานปลายในอนาคต สื่อแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวรายงานว่ารูเบน อาโมริมอดีตผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกถ่ายภาพขณะใช้ชีวิตส่วนตัวหลังแยกทางกับสโมสรโดยปรากฏภาพว่าเขามีท่าทีผ่อนคลายและยิ้มแย้มแม้เพิ่งถูกปลดจากตำแหน่งกุนซือเป็นภาพของอาโมริมภายหลังออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ด สีหน้าและบรรยากาศในภาพสะท้อนว่าเขาไม่ได้แสดงความเครียดหรือผิดหวังต่อสาธารณะ ข่าวเชื่อมโยงกับกระแสก่อนหน้านี้เรื่องการปลดออกจากตำแหน่งและความขัดแย้งภายในสโมสร สื่อใช้ภาพดังกล่าวเพื่อตอกย้ำว่าอาโมริมอาจกำลังพักผ่อนและตั้งหลักหลังจากช่วงเวลาที่ตึงเครียดกับยูไนเต็ด ความเคลื่อนไหวล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดข้อมูลณวันที่ ห้าถึงหก มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีรายละเอียดที่สำคัญคือการปลดรูเบน อโมริม รูเบน อโมริม ออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชแบบสายฟ้าแลบครับ ภาพที่คุณส่งมาเป็นหัวข้อข่าวจากแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวที่ตั้งคำถามถึงทิศทางของบอร์ดบริหาร หลังจากตัดสินใจปลดกุนซือรายนี้โดยมีสรุปสาระสำคัญดังนี้ครับ หนึ่ง สาเหตุของการถูกปลด ผลงานไม่เป็นไปตามเป้า แม้ทีมจะอยู่อันดับ หก ในพรีเมียร์ลีกแต่บอร์ดบริหาร อินีโอส มองว่าไม่มีพัฒนาการที่ชัดเจน โดยเฉพาะสถิติการคุมทีมตลอด สิบสี่ เดือนที่ผ่านมา ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ชนะค่อนข้างต่ำ ความขัดแย้งภายในชนวนเหตุหลักเศร้าเกิดการแตกหัก ระหว่างอโมริมกับบอร์ดบริหาร โดยเฉพาะกับเจสันวิลคอก ผู้อำนวยการฟุตบอล เรื่องนโยบายการเสริมทัพในตลาดเดือนมกราคม และความยืดหยุ่นทางแท็กติก อโมริมยึดติดกับระบบหลังสามมากเกินไป การสัมภาษณ์ที่รุนแรง หลังเกมที่เสมอลีดยูไนเต็ด หนึ่งถึงหนึ่ง อโมริมให้สัมภาษณ์ในเชิงท้าทายบอร์ดบริหารโดยย้ำว่าเขามาที่นี่เพื่อเป็น manager ผู้จัดการ ไม่ใช่แค่ โค้ช ผู้ฝึกสอน และตำหนิฝ่ายสรรหานักเตะว่าต้องทำหน้าที่ให้ดีกว่านี้ สอง สถานการณ์ของทีมในขณะนี้ กุนซือชั่วคราว สโมสรแต่งตั้งดาเรนเฟลเชอร์ เดเรนเฟลเชอร์ ขึ้นมาคุมทีมขัดทัพแทน โดยจะเริ่มคุมนัดแรกในเกมพบกับเบอร์ลี่ ทิศทางของบอร์ดบริหาร ตามที่ภาพข่าว ถามไว้บอร์ดบริหาร นำโดยโอมาเบราดาและเจสันวิลคอก กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับการตัดสินใจเลือกผู้จัดการทีมที่ผิดพลาดซ้ำซาก และตอนนี้กำลังเริ่มกระบวนการหาผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่ มีชื่อของอโลเวอร์แกลสเนอร์และกุนซือคนอื่นๆ อยู่ในข่ายพิจารณา ข่าวจากสำนักข่าวแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเกี่ยวกับสถานการณ์ที่รูเบน อโมริม รูเบน อโมริม ถูกปลดจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีรายละเอียดสรุปได้ดังนี้ครับ ประเด็นหลักจากภาพข่าว การตั้งคำถามต่อบอร์ดบริหาร ข่าวระบุว่าสมาชิกบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อความล้มเหลวในยุคของอโมริม รูเบน อโมริม disaster โครงสร้างอำนาจ พาดหัวข่าวในภาพแรกตั้งคำถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบอร์ดบริหารของยูไนเต็ดหลังจากปลดอโมริม ซึ่งสะท้อนถึงแรงกดดันที่มีต่อผู้บริหารชุดปัจจุบัน สรุปเหตุการณ์และชนวนเหตุสำคัญ ระยะเวลาการคุมทีม รูเบน อโมริมถูกปลดหลังจากคุมทีมได้เพียง สิบสี่ เดือน โดยสโมสรปัจจุบันรั้งอันดับ หก ในพรีเมียร์ลีก ความขัดแย้งเรื่องอำนาจ The Power Struggle ชนวนเหตุหลักไม่ใช่แค่เรื่องผลงานในสนามแต่เป็นความขัดแย้งอย่างรุนแรงกับบอร์ดบริหาร โดยเฉพาะกับเจสันวิลคอก ผู้อำนวยการฟุตบอล และโอมาเบราดา ซี อี โอ เกี่ยวกับนโยบายการซื้อขายนักเตะ ฟางเส้นสุดท้ายเกิดขึ้นหลังเกมเสมอลีดยูไนเต็ด หนึ่งถึงหนึ่ง เมื่ออโมริมให้สัมภาษณ์ในเชิงท้าทายว่าเขามาที่นี่เพื่อเป็น manager ผู้จัดการทีม ไม่ใช่แค่ โค้ช เฮดโค้ช และวิจารณ์ฝ่ายสรรหานักเตะว่าต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีกว่านี้ พฤติกรรมส่วนตัว มีรายงานว่าบอร์ดบริหารไม่พอใจกับ พฤติกรรมที่ใช้อารมณ์ และไม่คงเส้นคงวา ของเขารวมถึงความดื้อรั้นที่ไม่ยอมปรับเปลี่ยนระบบการเล่น สามถึงสี่ถึงสาม แม้ผลงานจะไม่ดีขึ้น สถานการณ์ปัจจุบัน กุนซือชั่วคราว สโมสรได้แต่งตั้งดาเรนเฟลเชอร์ เดเรนเฟลเชอร์ ขึ้นมาคุมทีมขัตทัพชั่วคราว โดยจะเริ่มคุมนัดแรกในเกมพบกับเบอร์ลีย์ ทิศทางของบอร์ด บอร์ดบริหาร นีโอส ยังคงยืนยันในโครงสร้างการทำงานแบบเน้นความร่วมมือ ซึ่งผู้จัดการทีมต้องทำงานภายใต้นโยบายของผู้อำนวยการฟุตบอล และกำลังเริ่มกระบวนการหาผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่ รายงานข่าวจากสำนักข่าว Manchester Evening News ผ่านบัญชีแมนยูไนเต็ดนิวเกี่ยวกับการที่รูเบน อโมริม รูเบน อโมริม ถูกปลดจากตำแหน่งเฮดโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีสาระสำคัญของข่าวแบ่งตามภาพได้ดังนี้ครับ สรุปประเด็นหลักจากภาพข่าว ความล้มเหลวที่บอร์ดบริหารต้องรับผิดชอบ ภาพที่สองเศร้าหัวข้อข่าวระบุว่า สมาชิกบอร์ดบริหารต้องตอบคำถามต่อภัยพิบัติของรูเบน อโมริม United Board Member must answer for Ruben Amorim disaster ซึ่งสะท้อนถึงความล้มเหลวในการประสานงานระหว่างผู้บริหารชุดใหม่ อินีโอส และตัวกุนซือ อนาคตของบอร์ดบริหาร ภาพที่หนึ่งเศร้าตั้งคำถามถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับบอร์ดบริหารของยูไนเต็ดหลังจากการปลดครั้งนี้ โดยเฉพาะแรงกดดันที่มีต่อโอมาเบอราดา ซี อี โอ และเจสันวิลคอก ผู้อำนวยการฟุตบอล การเฟ้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ ภาพที่สามเศร้าเป็นการวิเคราะห์ผู้ที่จะมาทำหน้าที่แทน โดยมีชื่อของโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ เปาโล กลาสเนอร์ เอนโซ มาเรสกา เอนโซ มาเรสเคอร์ และโทมัส ทูเคิล โทมัส ดูเชล ปรากฏในข่ายการพิจารณา รายละเอียดเชิงลึกของเหตุการณ์ ระยะเวลาการทำงาน อโมริมคุมทีมได้เพียง สิบสี่ เดือนก่อนถูกปลดแม้จะพาทีมรั้งอันดับ หก ในพรีเมียร์ลีก ในขณะนั้น และเคยเข้าชิงยูโรปาลีกเมื่อฤดูกาลก่อน ชนวนเหตุการณ์ปลด ความขัดแย้งเรื่องอำนาจ อโมริมไม่พอใจที่ถูกจำกัดอำนาจการตัดสินใจ โดยเฉพาะเรื่องการซื้อขายนักเตะในตลาดเดือนมกราคม ซึ่งทางบอร์ดบริหารปฏิเสธการเซ็นสัญญาที่เขาต้องการ การสัมภาษณ์ที่รุนแรง หลังเกมเสมอลีดหนึ่งถึงหนึ่งอโมริมให้สัมภาษณ์โจมตีฝ่ายสรรหานักเตะและเจสันวิลคอกให้ไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี พร้อมย้ำว่าเขามาที่นี่เพื่อเป็น manager ผู้จัดการทีมที่มีอำนาจตัดสินใจ ไม่ใช่แค่โค้ชผู้ฝึกสอน ความดื้อรั้นทางแทคติก บอร์ดบริหารกังวลเรื่องการไม่ยอมปรับเปลี่ยนระบบการเล่น สามถึงสี่ถึงสาม แม้ผลงานจะเริ่มถดถอย สถานการณ์ปัจจุบัน สโมสรแต่งตั้งดาเรนเฟลเชอร์ เดเรนเฟลเชอร์ ขึ้นคุมทีมชั่วคราว เริ่มนัดแรกในเกมพบเบอร์ลีย์ บอร์ดบริหารยืนยันว่าโครงสร้างสโมสร ต้องเน้นความร่วมมือ Collaborative Approach และผู้จัดการทีมคนใหม่ ต้องทำงานภายใต้นโยบายของสโมสรเท่านั้น จบแล้วนะครับสรุปข่าวแมนยูล่าสุด พบกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ